เฮ้ย
ไป จะทำอะไรรีบทำเลย
ทำไมอ่ะ
น้ำมันจะหมด
น้ำมันไหน
น้ำมันรถเหรอ
อะไรเนี่ยให้แต่งตัวเหมือนเทพีกะหรี่พม่าซะไงกูเนี่ย ให้แต่งอะไรเนี่ย
เอ้ามึงรู้ได้ไงอ๋ออยู่พม่ามึงรู้เหรอ
อ๋อ
มึงเคยเที่ยวเหรอ
เขาช่ำชอง
แต่รู้อย่างมันอยู่พม่าเนี่ย
แหละตาแหละตาบะ
เออ
แหละตาบะ
มึงจะบอกกูว่ามึงจะให้มันเป็นหุ่นกุสุมา
ใช่เพื่อน
ไอ้คุณกุสุมา
โอ้ หัวคิดดีมากเลย นี่มึงต้องช่วยแล้วล่ะเพื่อน พระองค์ท่านสั่งให้กู3 คนปั้นหุ่นกุสุมาถ้าหาก3 ชั่วโมงปั้นไม่เสร็จ6 คนตายกันหมด
ต้องช่วยเพื่อน
มึงต้องช่วยแล้ว
ใช่
ต้องทำไงบ้าง
ไม่ต้องทำอะไรมากเลยมึงยืนนิ่งๆเดี๋ยวพระองค์ท่านมาเนี่ยเอามีดฟันคอมึงขาดพวก
เออ
อ่ะ
กูก็แยกย้ายกลับบ้าน
แค่นั้นเองแค่นั้นไม่
ไม่ยากไม่ยากนิดเดียว
มึงจะสงสัยอะไรนักหนาล่ะ
อีกรอบเซ
คือมึงไม่ต้องทำอะไรเลยเพื่อนมึงยืนนิ่งๆเป็นหุ่นเดี๋ยวพระองค์ท่านมาเอามีดฟันคอมึงขาดพวกกูก็แยกย้ายกลับบ้าน
ใส่
แค่นั้นเอง
แค่นั้น
ใช่
เยี่ย
ฮะ
พูดอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
อ๋อ จะบ้ากูตายขึ้นมาทำไงอ่ะ
ไม่ตายหรอกพวกกูอยู่
ไม่ตาย
ตายแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วย
ช่วยนะ
ชุบชีวิตให้
จ้าจ้าขอบใจจ้า
มันเป็นไรจ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคอยช่วย
ขอช่วยกูนะ
ไม่ตายเฮ้ยไปเรียกพระองค์ท่านมา มึงต้องโพสท่าให้สวยๆนะ
นะคอย
แล้วนี่คิ้วมึงติดกันขนาดนั้นน่ะ
คิ้วนี่ใช้เขียนหรือใช้
คิ้วต่อ
โอ้
มีดชน
คิ้วต่อ
เจ้าชู้ที่สุด
ไหนอะ
ได้แล้ว
ได้จ้ะ
โพสทำท่าเซ็กซี่ตาจิกจิกตาจิกจิก
โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนเพียงไรชายล้อนหยอกล้อนกัน
เออ โอเคเยี่ยม มาแล้ว
ระวัง
ปีปน
ยืนนะ
หลอกลอกลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุดสำราญว่าเราจะได้เราหันมายิ้มหน่อยสิ
เมา เมาด้วย มึงต้องช่วย
ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆอย่าด่วนใจดำทำรำคาญ
แกติแกรกแกติแกรก
ฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือน
แกติแกรกแกติแกรก
ฉันมีฟ้าเป็นมุ้ง
แกติแกรกแกติแกรก
ฉันมียุงเป็นเพื่อน
โอ้โห
ฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือน
แกติแกรก
แล้วกูเป็นเพื่อนกลบเกลื่อนให้สุขใจ ไม่เห็นแล้วน้ำใจของพวกมนุษย์ที่อยู่จุดที่ฉันไม่ร้องไห้ แต่อยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่าจา
แกติแกรกแกติแกรกแกติแกรก
และหน้าเพี้ยนหรือกูหูไม่ดี
มึงหูไม่ดี
เขาถูกแล้ว สวยไหมเจ๊ปอเจ๊ปอ
ฉันมีฟ้าเป็นมุ้ง
รู้จักเขาเหรอ
โอเค
ฉันมียุงเป็นเพื่อน
แหมแล้วดีแล้วเต้นซะ
สวยกว่า
ฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือน
ด้วยนะ
แล้วกูเป็นเพื่อนกบเกลือนให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วน้ำใจของพวกมนุษย์ ไฟไหม้เหรอ
ไม่ใช่ได้ไหม
ร้องไห้ จะตาย จนมันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอ แล้วเล่าจ๋า
เฮ้ย
ฉันมีฟ้าเป็นหมู
พระองค์ เฮ้ย หายไปต่ออีก
ไม่ติวเหรอ
ทำไมดื่มมาขนาดนี้พี่ค่ะโอ้ยพอแล้วพอแล้วนี่กี่ขวดแล้วเนี่ยพระองค์
แต่
ฮะ
กี่ขวดแล้ว
นิดหน่อย
กินไปฝาเดียวเอง
นิด หน่อย
ขวดที่8
โอ้โห